สนับสนุนโดย หมูแดดเดียวสุมหัว กับแกล้มก็ได้ กับข้าวก็ดี สนใจสั่งซื้อ ไลน์แอดสุมหัว
สวัสดีครับ กลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกับที่นี่ลูกทุ่งครับ ลำต่อกลอนทำนองขอนแก่น กลอนอุษาบาท ถวายหน้าพระพักตร์ กรมสมเด็จพระเทพ สองพ่อลูกหมอลำ นกพงศกร กับอ๊ะอายสกุณาพร เสียงวิหค สุดปลื้ม ปิติยินดี สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ เมื่อได้โอกาสร้องลำต่อกลอนทำนองขอนแก่น กลอนอุษาบาท ถวายต่อหน้าพระพักตร์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ ทรงงานโรงเรียนบ้านค้อดอนแคน ตำบลค้อใหญ่ อำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานี ในโครงการด้วยรักและห่วงใย ในพระราชูปถัมภ์ เมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา รู้สึกเป็นเกียรติและภาคภูมิใจอันหาที่สุดมิได้ ครั้งหนึ่งในชีวิต ผมกับลูกได้ลำต่อหน้าพระพักตร์ ลำต่อกลอนทำนองขอนแก่น กลอนอุษาบาท แต่งโดยหมอลำเพชรา พระธาตุขามแก่น ถวายรับเสด็จสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ ทรงงานโรงเรียนบ้านค้อดอนแคน ในโครงการด้วยรักและห่วงใยในพระราชูปถัมภ์ ขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ให้หมอลำเสียงวิหค นกพงศกร เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในการต้อนรับพระองค์ในครั้งนี้ครับ และถือเป็นบุญบารมีของพี่น้องชาวบ้านค้อดอนแคน ตำบลค้อใหญ่ อำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานีและพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงที่มีบุญวาสนาได้รับเสด็จพระองค์ท่าน ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดทุกข่าวสารจากที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ มิสเตอร์นิวส์ ที่นี่ลูกทุ่ง รายงาน